ที่ประชุมกบง.มีมติให้ผู้ค้าเพิ่มสำรองน้ำมันตามกฎหมายเป็น 6% ภายใน 90 วัน ปตท.รุกกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนการแข่งขันรายการ D1 กรังปรีไทยแลนด์ซีรีส์ 2012 Ford EcoSport ตัวจริงเสียงจริงที่ถูกปล่อยออกมาเผยแพร่ขณะวิ่งทดสอบแบบไม่พรางตัวที่อินเดีย เจนสันบัตตันหวังลบอาถรรพ์ของตัวเองที่ไม่เคยคว้าชัยบนแทร็กในบ้านเกิด ตั้งเป้าคว้าแชมป์ในรายการบริติชกรังปรีช่วงสุดสัปดาห์นี้
บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน บริษัทปิโตรเคมีครบวงจรชั้นนำของเอเชีย ภายในปี 2557 Corolla Altis ต้องลอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Speed News นะคะ กับคุณชัญญาภากรพัฒน์และดิฉันพัทราพิญญาวาสค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเรานะคะ ได้ทาง 2 ช่องทางด้วยกันค่ะ คือ True Vision ช่อง 72 Speed Channel นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางคือ www.speedchannelthailand.com นะคะวันนี้เราสองคนมาพร้อมกับสายฝนเลย
ค่ะ ใช
ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะ
่
ในหลายพื้นที่คุณผู้ชมที่ขับรถใช้รถใช้ถนนนะคะ ก็ขับรถกันอย่างระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ค่ะเอาละค่ะเราจะไปเริ่มต้นอัปเดตข่าวในโลกของยานยนต์วันนี้กันด้วยเรื่องราวของน้ำมันนะคะต้องบอกตอนนี้นั้นคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยตอนนี้มีมติแล้วนะคะจากที่ประชุมกบง.บอกว่าตอนนี้นั้นผู้ค้านะคะสามารถสำรองน้ำมันเพิ่มนะคะตามกฎหมายเนี่ยจาก 5% ได้เป็น 6% ค่ะภายใน 90 วันด้วยนะคะหากรายใดที่ดำเนินการไม่ทันเนี่ยก็สามารถขอผ่อนผันได้ค่ะคุณอารักษ์ชนทานนท์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้บอกว่าตอนนี้นะคะที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.เขามีมติให้ผู้ค้าน้ำมันเพิ่มการสำรองน้ำมันตามกฎหมายนะคะจากเดิมที่5% ของปริมาณการค้าประจำปีหรือประมาณ 36 วันตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะเป็น6% ของปริมาณการค้าประจำปีหรือประมาณ 43 วันค่ะภายในระยะเวลา 90 วันตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะซึ่งหากว่าผู้ค้าน้ำมันรายใดไม่สามารถดำเนินการได้ทันระยะเวลาดังกล่าวก็สามารถที่จะพิจารณาขอผ่อนผันได้เป็นรายๆไปค่ะ นอกจากนี้นะคะทางกบง.ยังรับทราบการออกประกาศกำหนดราคา LPG ภาคอุตสาหกรรมในเดือนกรกฎาคมของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานโดยปรับลดราคาลงนะคะ3 บาทต่อกิโลกรัมมาอยู่ที่ 24 บาท 86 สตางค์ต่อกิโลกรัมและจะมีผลในทันทีเลยนะคะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของทางกระทรวงพลังงานซึ่งทางสปีดนิวของเราเนี่ยมาอัปเดตกันให้ทราบนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะช่วงนี้ราคา น้ำมันอาจจะผันผวนสักนิดนึงเพราะว่าราคาในไทยก็อาจจะขึ้นอยู่กับราคาในต่างประเทศนะคะราคาน้ำมันในตลาดโลกซึ่งก็ตอนนี้อาจจะต้องจับตามองไปที่
ใช่ค่ะ
ผลของมาตรการคว่ำบาตรน้ำมันเข้าจากอิหร่านนะคะของสหภาพยุโรปว่าจะเป็นอย่างไร
ค่ะ ช่วงนี้น้ำมันอาจจะแพงขึ้นนิดนึงนะคะแต่ยังไงขึ้นขึ้นลงลงก็ลุ้นกันว่ามันจะลงอีกทีเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆของทางปตท.นะคะซึ่งทางปตท.เองค่ะก็ได้มีการ จัดรุกกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตอย่างต่อเนื่องนะคะโดยล่าสุดนี้ก็มีการสนับสนุนการแข่งขันรถดริฟต์สายพันธุ์แท้จากญี่ปุ่น D1 Grand Prix Thailand Series 2012 ค่ะโดยนายมุกพลมณีน้อยนะคะผู้จัดการส่วนสื่อสารการตลาดบริษัทปตท.จำกัดมหาชนบอกถึงการเป็นผู้สนับสนุนหลักในการแข่งขันรถดริฟต์รายการ D1 Grand Prix Thailand Series 2012 ที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีนะคะว่าทางปตท.เล็งเห็นความสำคัญของวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทยมาโดยตลอดซึ่งถือเป็นการตอบโจทย์ทางการตลาดของปตท.ในการพิสูจน์คุณภาพน้ำมันได้เป็นอย่างดีค่ะเพราะว่าทีมแข่งของปตท.ทุกทีมล้วนใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันปตท.จนสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาได้ในหลายประเภทโดยปัจจุบันปตท.มีทีมแข่งเรียกได้ว่าครบทุกประเภทค่ะ
นอกจากปตทจะเป็นผู้สนับสนุนหลักแล้วเนี่ยนะครับปตทเนี่ยได้นำกิจกรรมได้มาออกบูธกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะฮะมีข้อมูลเรื่องของผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันหล่อลื่นรวมจนถึงกิจกรรมบันเทิงต่างๆมากมายนะฮะเดี๋ยวจะขอเชิญชวนทุกท่านที่ชื่นชอบกีฬาความเร็วนะฮะให้มาเยี่ยมชม บูธปตทในงานการแข่งขันD1ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
สำหรับการแข่งขันรายการ D1 Grand Prix Thailand Series 2012 สนาม 2 ในวันที่ 8-9 กันยายน และสนาม 3 จะมีขึ้นในวันที่ 10-11 พฤศจิกายนนี้ โดยผู้ที่จะชนะการแข่งขัน 3 อันดับแรกในไทยนะคะ จะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมดวล Drift World Cup D1 World Champion ที่ประเทศญี่ปุ่น กับนักแข่ง Drift 16 ชาติจากทั่วโลกนะคะ พร้อมได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัท Inspire Entertainment ทีมละ 200,000 บาทภายใต้การสนับสนุนของ Inspire และประเทศญี่ปุ่น ออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปร่วมการแข่งขันฟรีอีกด้วยค่ะ
เอาละค่ะ มาดูกันต่อนะคะกับผลการแข่งขันดริฟต์ในรายการ D1 กลางปี Thailand Series 2012 สนามที่ 1 กันบ้างค่ะ เปิดฉากแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันดริฟต์ในรายการ D1 กลางปี Thailand Series 2012 สนามที่ 1 ริมทะเลสาบเมืองทองธานีแจ้งวัฒนะขุนพลนักดริฟต์ไทยร่วมการแข่งขันกันคึกคักทีเดียวค่ะ เปิดประสบการณ์ใหม่กับการตัดสินในรูปแบบของ D1 แท้ๆนะคะโดย PTT Performa Drift Team นั้นแรงไม่ตกเลยค่ะ ดีเจนักดริฟต์นะคะ ดาวิเด โดริโกได้คว้าชัยสนามที่ 1 ไปครองได้สำเร็จ เฉือนเอาชนะเอสกู๊ดเยียไปอย่างสุดมันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่เอสนั้นพยายามไล่บี้จนล้นออกนอก track พลาดท่าไปในที่สุดค่ะ อีกหนึ่งนักดริฟต์นะคะจากทีมโพเทนซ่าก็แรงสุดหยุดไม่อยู่ค่ะ โยโพเทนซ่านั้นคว้าอันดับที่ 3 ได้อีกเช่นกันค่ะเอาละค่ะ เรามาดูสรุปผลการแข่งขัน D1 กลางปี Thailand Series สนามที่ 1 กันนะคะ อันดับที่ 1 ค่ะ ตกเป็นของ DJ Day PTT Performa อันดับที่ 2 นะคะ S Goodyear ค่ะ และอันดับที่ 3 Yo Potenza ค่ะ
ไปต่อกันที่รางวัลพิเศษรางวัลแรกนะคะ Qualify Tanso อันดับ 1 นะคะ ได้แก่ Non N Storm Overdrive ค่ะ อันดับที่ 2 คือ Gear N Storm Overdrive อันดับที่ 3 ได้แก่ DJ Day PTT Performa ส่วนรางวัล Max Speed Oat M Storm Overdrive และรางวัล Performa Racing Drift in Style Award นะคะ DJ Dre Performa ได้ไปค่ะ ก็เป็นสรุปผลรางวัลนะคะในการแข่งขันกรังปรี D1 Grand กรังปรีไทยแลนด์ครั้ง
สนุกสนานกันไปและขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้านะคะมีกลับมามีการยนต์เปิดเผยโฉมนะคะของ Ford EcoSport ตัวจริงเสียงจริง เดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ